สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับช่อง มายมิ้น Channel วูฮูนะคะ วันนี้นะคะมินจะมาบอกนะคะ อันนี้คือในแอป TikTok นะคะพี่มินอัดจากแอป TikTok นะคะ ไปลง YouTube นะคะ ก็จะได้น้อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวมินนะคะจะมาดูนะคะ ตั้งแต่หนึ่งอันดับนะคะที่พี่มินชอบนะคะ รูปภาพที่พี่มินชอบคืออะไรนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่มินนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลย อยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ อันดับห้า อันดับหก อันดับเจ็ด อันดับแปด อันดับเก้า อันดับสิบ อันดับสิบเอ็ด อันดับสิบสอง อันดับสิบสาม อันดับสิบสี่ อันดับสิบห้า และอันดับสิบหก อันดับสิบเจ็ด อันดับสิบแปด อันดับสิบเก้า อันดับยี่สิบ อันดับยี่สิบเอ็ด อันดับยี่สิบสอง อันดับยี่สิบสาม อันดับยี่สิบสี่ อันดับยี่สิบห้า อันดับยี่สิบหก อันดับยี่สิบเจ็ด อันดับยี่สิบแปด อันดับยี่สิบเก้า อันดับที่สามสิบ อันดับที่สามสิบเอ็ด อันดับที่สามสิบสอง อันดับที่สามสิบสาม อันดับที่สามสิบสี่ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับภาพที่พี่มิ้นชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้พี่มิ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ย.